จะเป็นยังไง
หืม
หืม
อร่อยอะ
อืม
ไม่น่าเชื่อเลยอะจิ้มกัน
อืม
อืม
อืมอืมอร่อยสุดยอด อุ้ย แม่แค่มุนขาหาอะไรกินกันไหมคะหนูเริ่มหิวแล้วค่ะ
เอาเหรอ ได้สิป่ะไปดูซิมีอะไรกินบ้าง กินอะไรดีอะน้องพริม
เฮ้ยแค่มุนขาครั้งแรกกับไอศครีมหมูยองพริกเผา
หุยใช้พริกเผาตราเด็กสมบูรณ์ด้วยอะน้องคะพี่เอาไอศกรีมหมูหยองพริกเผาหนึ่งแล้วก็เอาชุดแม็กนักเก็ตหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะอุ้ยนึกไม่ออกเลยนะคะเนี่ยว่ารสชาติจะเป็นยังไงจะเข้ากันหรือเปล่า
อื ม ชิมเลยสิคะอ่ะมาชิมเลย
ชิมเลย
ไอติมพริกเผาหมูหยองอะ
จะเป็นยังไง
หืม
หืม
อร่อยอะ
อืม
ไม่น่าเชื่อเลยอะอ๋อนี่นี่เฮ้ยมันอร่อยมากอะมันเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อ
อืม นั่นสิคะอร่อยมากเลยค่ะ อืมอร่อยมากเลยค่ะแม่
นั่นน่ะสิอืมว่าแล้วเชียวเพราะว่าอะไรรู้ไหมที่เราเคยทำน้ำพริกเผาเด็กสมบูรณ์น่ะผัดหอยลายอะไรพวกเนี้ยคืออร่อยมากนะกินกับอะไรก็อร่อย
เพราะอะไรคะ ใช่
หือกินเฟรนช์ฟรายไหมลูกหือ
ได้ค่ะ ค่ะ
แม่รู้แล้ว
หืม
ขนาดไอติมนะยังเข้ากับพริกเผาเลย ถ้าเกิดว่าจิ้มกับเฟรนช์ฟรายนะแล้วก็นักเก็ตต้องเข้ากันมากแน่ๆเลยอะ
อ๋อ หมายความว่ายังไงคะ
แม่รู้ละรอเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแม่มาค่ะ
เอาแม่ เอากินต่อดีกว่า อืมอร่อย
มาแล้วค่ะลูกนี่
หา น้ำพริกเผาตาเด็กสมบูรณ์
ใช่แล้วค่ะก็นี่ไงที่แม่บอกว่าขนาดกินกับไอติมยังอร่อยถ้ากินกับเฟรนช์ฟรายนักเก็ตต้องอร่อยมากแน่ๆเลยแม่เลยวิ่งไปซื้อนี่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตข้างบนเลย
อืม จริงเหรอคะเนี่ย
นี่มามามา
อือหือมีทาน้ำจิ้มแล้ว
อ่า
อุ้ย
น่ากินนะ อ่าเห็นไหมนี่สะดวกมากบีบปืดปืด
งั้นหนูลองชิมเลยนะคะ
เอาเลยเอาเลยมาจิ้มกัน
อืม
อืม
อืมอืมอร่อยสุดยอด แคมุนคะหนูว่าร้านเราเนี่ยต้องปังแน่นอนค่ะเพราะว่าเราเนี่ยได้ create เมนูที่มันสุดจะสร้างสรรค์แปลกใหม่และก็อร่อยแล้วรับรองนะคะลูกค้าเนี่ยล้นร้านแน่นอนค่ะ อุ้ยลูกค้ามา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะคุณล ค่ะ
อ่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนนะคะน้องพิมไปรับออเดอร์นี่เสนอเมนูของเราด้วยนะ
ได้เลยค่ะ คุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
เอ่อมีเมนูแนะนำอะไรบ้างคะ
มีค่ะ ทางร้านเราเนี่ยมีเซตเมนูสุดแปลกใหม่แล้วก็รับรองว่าอร่อยแน่นอนมาแนะนำค่ะ
ฮะ เซตเมนูสุดแปลกแล้วมีอะไรบ้างอะคะ
เมนูแรกนะคะเป็นเมนูอาหารเรียกน้ำย่อยค่ะนั่นก็คือ curly fry พริกเผา dip ค่ะส่วนเมนูอาหารจานหลักเนี่ยค่ะก็จะเป็นไข่ม้วนพริกเผาหมูสับกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ ของหวานนี่เด็ดสุดเลยนะคะนั่นก็คือ toast พริกเผาหมูยองค่ะ
โอ้โห เมนูนี่ก็แปลกเหมือนกันนะเนี่ยอืมจะลองกินไหมนะ
ลองเลยค่ะคุณลูกค้าถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าเนี่ยลองแล้วไม่อร่อยทางเราเนี่ยจะให้กินฟรีเลยค่ะ
อุ้ยจริงเหรอแน่พูดแล้วนะ งั้นงั้นเอามาชุดหนึ่งเลยค่ะ
ได้เลยค่ะคุณลูกค้ารอสักครู่นะคะ
ค่ะ
เป็นไงคะเป็นไงคะ
แม่คะเซตเมนูสุดแปลกของเราลูกค้าสั่งแล้วค่ะ น้ำพริกเผาตราเด็กสมบูรณ์ฝาระบบวาล์วป้องกันอากาศเข้าบีบใช้งานง่ายไม่ต้องใช้ช้อนตักไม่เลอะเทอะหมดปัญหาการเกิดเชื้อราและเก็บรักษาได้นานขึ้น มาแล้วค่ะ curly fry พริกเผา
อื ม
dip ค่ะ เชิญรับประทานให้อร่อยนะคะคุณลูกค้า
น่ากินจังเลยค่ะลองชิมนี้นะ
ชิมเลยค่ะชิมเลยค่ะ
dip เลยใช่ไหมเอานี้
ได้ค่ะลิ้มเลยค่ะลิ้มเลยค่ะ
อืม dip นี้นะพริกเผา
อื ม
อืม
เป็นไงคะอื
อร่อยเลย อืม
ม
อร่อยมากเลยค่ะอย่างนี้เมนูจานหลักเอามาเลยค่ะ
ได้เลยค่ะคุณลูกค้ารอสักครู่นะคะ
ค่ะอืม อืม
น้ำพริกเผาตราเด็กสมบูรณ์เนื้อละเอียดเข้มข้นกลมกล่อมสามารถใช้ทำอาหารได้ทั้งเมนูคาวและหวาน มาแล้วค่ะ ไข่มวนพริกเผาหมูสับทานกับข้าวสวยร้อนๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ
งั้นเดี๋ยวชิมเลยนะคะ
ค่ะ
อืมตัก
ชิมเลยค่ะ ชิมเลยค่ะ
ชิมกับข้าวนะคะ
ค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ เป็นไงคะ
อืม อร่อยมากอืมอร่อยเข้ากันแบบอย่างไม่น่าเชื่อเลยอะ
อืมเป็นไงคะ เห็นไหมคะ อร่อยใช่ไหมล่ะ อย่างนี้ไม่ฟรีแล้วนะคะคุณลูกค้า
ใช่ค่ะ อ๋ออย่างเงี้ยจ่ายตังค์แน่นอนค่ะ
ค่ะ งั้นขอตัวไปทำของหวานกันนะคะ
ได้เลยค่ะอืม
เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะ
ลูกค้าชอบมากเมนูของหวานต่อเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ นี่โทสต์พริกเผาหมูหยอง
อ่า
นี่เดี๋ยวเราก็แหวกก่อนนะ นี่ แล้วเดี๋ยวเรา เอาพริกเผาเนี่ยใส่ลงไปตรงกลางค่ะใช่
เทลงไปเลยค่ะ อืม
เสร็จแล้วก็เอาไปเข้าเตาอบกันนะคะ
ค่ะ หืมหอมน่ากินมากเลยค่ะ
ยังไม่เสร็จค่ะ เราจะต้องแต่งหน้าเขาด้วย
หืม น้ำพริกเผาตราเด็กสมบูรณ์ค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ มา
อื
แต่งเลย
ม
ว้า
อืมเยอะเลยค่ะ
ว นี่
อืม
นี่ เสร็จแล้วเราก็โรยหมูหยอง
หมูยอ
นี่เลยค่ะ
ที่เยอะเลยค่ะ
โอ้ร้านเราไม่งกนะคะ หมูหยองเพียบเลยนะ
เอาเยอะๆเลยค่ะลูกค้าเขาประทับใจมากเลยนะคะ มาแล้วค่ะคุณลูกค้าโทสต์พริกเผาหมูหยองค่ะ
โหดูน่ากินมากเลยค่ะ
งั้นเชิญรับประทานให้อร่อยเลยนะคะ
ได้เลยค่ะขอชิมเลยนะคะ
อืม ชิมเลยค่ะชิมเลยค่ะ
นี่
อืมเป็นไงคะ
อืม
เป็นไงคะ
อืมเข้ากันมากเลยค่ะอร่อยมาก
อืม ภูมิใจมากเลยค่ะ
อืม อืม เออน้องๆ
มีอะไรคะคุณลูกค้า
อ๋อน้องๆเนี่ยที่ร้านน้องอะค่ะใช้น้ำพริกเผาอะไรอะทำไมมันแบบว่าอร่อยลงตัวเข้มข้นมากๆเลย
อืมนี่เลยค่ะที่ร้านหนูเนี่ยใช้น้ำพริกเผาตราเด็กสมบูรณ์ค่ะ นอกจากเนื้อละเอียดเข้มข้นทำได้ทั้งเมนูคาวหวานแล้วเนี่ยยังเป็นน้ำจิ้มสูตรเพื่อสุขภาพไม่ใส่สารกันเสียไม่มีผงชูรสไม่มีสีสังเคราะห์สามโนเลยนะคะ
โอ้โหขอดูหน่อยนะคะ อุ้ยแพ็กเกจเป็นหลอดแบบเนี้ยดีมากเลยนะคะเนี่ยเผื่อไปเที่ยวไหนอ่ะพกพาได้สะดวก
ใช่เลยค่ะ ตัวหลอดเนี่ยออกแบบโดดเด่นสวยงาม พกพาสะดวก น้ำหนักก็เบามากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าพกไปได้ทุกที่เลยนะคะ ขอบของหลอดมนช่วยลดการเสียสีไม่ทำให้เกิดรอยขีดข่วนบนผิวหนัง หรือบนกระเป๋าขณะพกพา เอาใส่เป้เวลาไปเที่ยวไหนได้สบาย เอาขึ้นเครื่องบินยังได้เลยค่ะ
โอ้โหแบบเนี้ยต้องซื้อไปใช้บ้างแล้วมีขายที่ไหนบ้างคะ
มีจำหน่ายแล้ว สอง ขนาดคือขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมและ แปดสิบห้า กรัมค่ะ มีขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น Big C Makro Max Valu Lotus The Mall Tops หรือสั่งซื้อออนไลน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เด็กสมบูรณ์ช็อป ดอท คอม สามารถติดตามที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยค่ะ
น้องพริมดีใจมากๆเลยเนาะที่ลูกค้าชอบเมนูของเราอะ
ใช่เลยค่ะอุ๊ย ลูกค้ามาอีกแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
วันนี้มากินเซตเมนูที่ทำมาจากน้ำพริกเผาตราเด็กสมบูรณ์นะคะ
น้องพริมเอ่อเอ่อเอ่อรับกี่เซตดีคะมาสองคนนะคะ
สองเซตครับ
เพื่อนแนะนำมาค่ะเห็นบอกว่าอร่อยมากๆเลย
ดีใจเออ
ขอบคุณนะคะให้เชิญนั่งก่อนเลยค่ะ
เชิญนั่งเชิญนั่งค่ะเชิญนั่งน้องพริมเออพาพาลูกค้าไปนั่งโต๊ะเลยอืม
แคมูลลุยทำกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในที่สุดร้านเราก็ปังเพราะว่าเมนูสุดแปลกแต่อร่อยจากน้ำพริกเผาตราเด็กสมบู
ไปทำกันเลยค่ะ
รณ์